เอาละคุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับเราอยู่ใน Roblox Map Fisch คืออีกแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นไงเบ็ดผมสวยปะ ฮือ skin Try Hard โคตรสวยแต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนนะครับเนื่องจากรอบที่แล้วนะครับมีการอัปเดตเป็น Tide Fall มาโอเคก็คือถ้ำใต้น้ำตกใช่ไหมไม่รู้นะครับน่าจะถ้ำใต้น้ำตกซึ่งผมว่ามันต้องมีคนงงกับผมว่าทำไมมันลงไปด้านล่างไม่ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมตอนแรกผมงงมากเลยทำไมผมลงไปไม่ได้วะโหติดปัญหาก็เลยเอาปัญหานี่แหละมาทำคลิปนะครับ แล้วจากนั้นเรา ก็ไปที่ถ้ำน้ำตกก่อนเลยแล้วกันนะถ้ำน้ำตกนะครับจะอยู่ตรงเกาะ Ancient ตรงมาตรง Ancient นะครับอยู่ใกล้ๆเนาะแบบอยู่ก่อนถึง Ancient Isle ใช่ไหม Isle นั่นแหละคุณผู้ชม ปึ๊บ หลบโขดหินหน่อย ทีนี้ก็มาจอดตรงเรือเยอะๆตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ปึ๊บและก่อนที่เราจะลงไปดำน้ำนะครับสิ่งที่เราควรมีเลยนะก็พวกชุดดำน้ำอะไรพวกนี้ก็มีกันอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่เราควรมีจริงๆคือเจ้านี่นะครับคือ Tide Breaker นั่นเองนะเผื่อใครไม่รู้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะพาไป หาแล้วกันนะว่า Tide Breaker มันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคแล้วทีนี้นะครับ เรามันก็จะมีนักดำน้ำอยู่3คนนะครับเราจำเป็นจะต้องมาคุยกับคนนี้นะเนี่ยคนนี้เท่านั้นนะครับไอตัวนี้ไม่ได้นะตอนแรกผมคุยกับไอ้นี่ตั้งนานนะครับโอ้โหไม่ได้ทีเราต้องมาคุยกับเขาคนนี้นะครับปึ๊บมันก็จะขึ้นประโยคว่า มันจะมีอยู่3ประโยคอ่ะคุณผู้ชมปึ๊บมันก็จะให้เราไปหานั่นแหละต้องคุยกับคนเนี้ยรับ quest กับเขาคนนี้นะครับมันจะบอกเลย มันจะมีคำตอบหนึ่งให้น่าจะเป็นคำตอบที่มันจะมีอยู่3 choice เราตอบ choice ที่2นั่นเองนะคุณผู้ชมเขาก็จะให้เราไปหาเนี่ยเห็นไหมนะ มันก็จะขึ้น quest มานะต้องขึ้น quest ก่อนนะครับถึงเราจะลงไปหาได้นะครับประมาณนี้ตอนแรกผมงงโหทำเกือบ10นาทีแม่งงงเลยไปลงไป แล้วก็เอา Tide Breaker นะครับดำลงไปเลยนะครับ มันจะมีหลอดแรงดันน้ำอยู่นะเห็นปะ แบบยิ่งเราลงลึกเราแบบตัวระเบิดนะคุณผู้ชม พอเรามาถึงนะครับเราก็จะเจอนักดำน้ำที่หายไปเนาะ กด E นะครับค้างไว้เนาะ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็รีบขึ้นไปด้านบนนะครับ ต้องรีบขึ้นนะครับต้องมี Tide Breaker นะถ้าเกิดเราว่ายเฉยไม่ทันนะครับผมลองละลองหลายรอบแล้วไม่ได้นะ ปึ๊บพอเรามาถึงนะครับเราก็พุ่งขึ้นมาเลยแล้วเราก็เอาเขามาส่งนะ อ๋อนี่เราจะต้องมาวางเขาตรงนี้นะ <laughs> ขอโทษคุณผู้ชมเลยเห็นไหมมันจะมีปุ่มให้เราวางเราก็วางนะครับ ปั๊บเรียบร้อยเป็นอันเสร็จ quest นั่นเองนะคุณผู้ชมเราทีนี้เราก็จะลงไปด้านล่างได้ละมันได้เลยก็คงจะไม่ต้อง กินน้ำยา ผมจำได้มันจะมีน้ำยาอยู่นะครับ ผมจะใช้ Tide Breaker ลงไปเลยด้วยความรวดเร็ว ปั๊บปั๊บปั๊บลงมาเลยนะคุณผู้ชม Tide Breaker พุ่งทะลุมาเลยนะตามผมเมื่อกี้ทันปะถ้าไม่ทันก็กดย้อนคลิปดูเอาก็กันนะ ก็จะมี cutscene อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม โซนใหม่เยอะมากนะครับเห็นเขาบอกเนาะ แมป เพื่อตกมาจากน้ำตก แค่นั้นเองนะคุณผู้ชมสำหรับวิธีการ หา วิธีการลงมาไอ้ตรง Tide Fall นั่นเองนะคุณผู้ชมเผื่อใครงงแบบผมเนาะแรกผมก็งงเหมือนกันเมื่อกี้ยังงงเลยไปต่อไปเราไปหา Tide Breaker กันดีกว่านะครับเผื่อใครที่ไม่มีเนาะ ก็ Tide Breaker นะครับเราจำเป็นจะต้องไปที่ Sunstone Island นะคุณผู้ชม ก็จะอยู่ฝั่งทางด้านฝั่งเนี้ยเข้าใจใช่ปะเนี่ย Sunstone Island ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ ต้องลงไปถ้ำใต้น้ำนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ เอาหน้ามาชิดไว้กับเกาะตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเนาะ มันอยู่แบบ อยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดนะฮะ เรียกว่าไงดีก็อยู่แถวนี้แหละ มันจะเจอประภาคารอยู่นะครับผมก็จะทำการซูมออกไกลๆหน่อยเนาะ ผมว่าผมขับเลยมาแล้ววะ นี่มันไกลเกินไปปะ ครับต่อไปผมขับเลยมาเอาใหม่ ย้อนกลับไปใหม่ผมไม่จะขับเร็วเกิน <laughs> โทษที รถพี่มันแรงเรือพี่มันแรงไงน้อง แล้วหมอกลงด้วยแล้วมันก็มีคนเปิดวันเล่นเนี่ยแบบว่ามันก็จะ ลำบากหน่อยนะครับ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เนี่ยให้เราพอเรามาถึงซันสโตนนะครับให้เราเอาหน้าชิดตรงนี้เนาะ ปั๊บปั๊บเนี่ยเอาหน้าชิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ตรงเลยเนาะ ขยับนิดนึง เมื่อกี้มันเอียงนะครับเราก็มองใต้น้ำไว้ก็ได้นะเห็นไหมมันจะเริ่มมีสาหร่ายเห็นปะเนี่ยวิธีดูง่ายๆนะครับมองใต้น้ำเอาก็ได้เนาะ ทีนี้เราก็ลงไปกันเถอะ มีเงาด้วยว่ะ ไป พอเราลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปถึงก่อนเดี๋ยวค่อยพูด พอเรามาลงมาด้านล่างนะครับก็ว่ายมาทางนี้เนาะฝั่งขวานะครับผมจะพยายามปรับแสงให้นะคุณผู้ชมขนาดในจอผมยังมืดเลย โอ้โหเปิดออโรราอีกโอ้โหสุดยอดจริง ก็ตรงมาตรงมาเห็นไหมเลี้ยวซ้ายนิดนึงแล้วก็จะมาถึง ตรงทางที่เป็น Desolate ปะมันจะเป็น Desolate ไหมน่าจะเป็น Desolate นะครับจำลืมชื่อแล้วอะ มันไม่ขึ้นชื่อสถานที่วะ แล้วออโรราลักเมื่อไหร่จะหายเนี่ย พอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็เดินมาฝั่งนี้นะครับขึ้นบันไดมาเนาะ แล้ว Tide Breaker ก็จะขายอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมราคา 40,000 แค่นี้เองโอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวเบ็ดนะก็จะน่าจะรีวิวแบบคลิปละ2เบ็ดคลิปละเบ็ดก็พอนะคุณผู้ชม เพราะว่าจะได้มีคลิปเยอะลงเนาะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดใจฝากกด ติดตามกดแชร์กดไลค์ก็ได้นะคุณผู้ชมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ report กับกด dislike ขอร้องแหละ bye ละ please โอเคคุณผู้ชมก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วครับจุ๊บมัว